โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดี FC ที่น่ารักด้วยละกันนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับน้อยเกมนะครับผมนี่เลยครับผมก็เดี๋ยววันนี้จะพามาขับ6ล้อวิ่งดินนะครับผม นะฮะ วันนี้เรามากับรถใหม่ด้วยนะครับผมนี่เลย นะครับผมเป็นฮีโน่สิงห์ไฮเทคนะครับผมนี่เลยก็ คันนี้เพิ่งทำได้ 90% นะครับผมก็เอากันชนไปชุบเลทอยู่นะครับผมตอนนี้นะครับชุบเลทที่อู่ช่างเกมนะตอนนี้ <laughs> ไม่รู้ว่าจะเสร็จวันไหนนะครับก็เลยถอดอินเตอร์โชว์เท่ๆนะครับผมมาวิ่งงานซะก่อนนะครับนี่ หาตังค่ากันชนนะครับผม นี่ครับลายสวยๆเลยนะท่อลั่นๆนะครับผม คันนี้ก็เพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้เลยนะครับ อ่ะโอเคประมาณนี้นะครับผมสำหรับรถดัมเราเสียเกมก็มากับเมกานะนี่เลยเดี๋ยววันนี้จะพาไปวิ่งดินถม ที่ทำถนนนะครับผมเดี๋ยวจะพามาขุดที่ ตรงริมคลองตรงนี้นะครับแล้วก็วิ่งขึ้นเขามา ถมตรงจุดสีเหลืองๆตรงนี้นะครับผมอ่ะ โอเคประมาณนี้สำหรับภารกิจของเรานะครับผมก็ถ้าใครชอบฝากกดไลค์ให้ด้วยละกันนะครับผมก่อนที่จะไปรับชมนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเริ่มภารกิจกันเลยดีกว่าครับผม
ไปครับพี่
ไปครับผม
มาครับไปครับ
นี่ครับ
นำครับนำเลย
รถยังไม่เสร็จเอามาวิ่งงานซะก่อนแล้ว นะครับ
<laughs> หาเงินเลยหาเงิน
หาเงิน
ไปซื้อกันชนใหม่นะ
ใช่ครับผม <laughs>
โคตรแย่เลย
รถประกอบนะฮะ <laughs>
เย้
ใจเย็นใจเย็น
เนี่ยพี่เราแข่งบอลไหมเปลี่ยนไปแข่งบอลแทนไหมพี่ช่วงนี้กำลังมาแรงพี่
ไม่วิ่งดีแล้วเหรอแข่งบอลแทน
ใช่ครับผม อ่า
โอ้โหแซงบนเนินครับจังหวะนี้ เนินอะไรเนี่ยถนนเป็นเหลี่ยมเป็นเหลี่ยมอยู่ <laughs> ตายแล้วแบบนี้
เอ้ยรถผมก็แรงจัด ช่วงนี้ช่วงนี้บอลเจ็ดสีกำลังมาแรงนะพี่ ไปเป็นนักบอลกับผมไหมพี่ไป
วิ่งไม่ออกแล้วตอนนี้นะครับ
<laughs>
<laughs>
ช่วงนี้พี่ไม้กำลังอ้วนนะผมเห็นละผมเห็นรูปพี่ไม้
โอ้หนักเลย
ใช่ <laughs> น้ำหนักขึ้นเลย
<laughs>
เขาก็บอกอยู่ว่ามีแฟนแล้วมันจะกินข้าวแซ่บนะพี่
แซ่บจริงครับ
<laughs>
เดี๋ยวพี่จอดตรงนี้
ได้ครับผมเดี๋ยวผม
เดี๋ยว เสียเกมเขาจะตักดินให้เรานะฮะ นี่มือพลขับแมคโคร
นี่ยิ่ง แฟนผมนี่ทำกับข้าวเป็นนี่ผมกินข้าวแซ่บมื้อหนึ่ง
นี่เป็นไง
พี่กดตัวเอ็กยังนะ
ยัง
ซานี่นี่ผมไม่ได้เห็นนานแล้วนะ ส่วนมากขับแต่ซูมิโตโม่ผมอะ ผ่านเจอแต่ซูมิ
ซานี่ครับรถสมบัติเก่าเสียปาล์มนะครับผม ทิ้งให้ดูต่างหน้าครับตอนนี้หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้
ใช่ครับผม ตอนนี้เจ้าของหาย
<laughs>
หายแล้วหายหายรับเลยนะทุกคนนะไปแล้วไปรับเลยอะ เออ
โอ้โหสวยจัดอะนะครับฮีโน่นะ
อ่าฮะ
ฮีโน่สิงห์ไฮเทคนะครับ ไม่เลย
เออ
อินเตอร์ครับผมอินเตอร์หล่อๆ ถอดกันชนมันก็เท่ไปอีกแบบนะ
เต็มแล้วพี่ รถพี่น่าจะเต็มแล้วครับผมเทดินไม่ลงละ
เต็มแล้วบอก เต็มแล้วก็ไปครับผมไม่รีรอแล้วก็ไม่รอรี ไปก่อนแล้วตอนนี้
หน้างานตรงไหนนะพี่
เกมเข้าไปซอยบ้านเราเมื่อกี้อะแล้วก็เกมวิ่งตรงไปเลยไม่ต้องเลี้ยวเข้าบ้าน
อ๋อ
วิ่งขึ้นเขาไปนะ
โอเคครับผม โอเคครับ
เดี๋ยวเกมก็จะเจอรถไถจอด ไปเดี๋ยวเราไปแซด
ขับแมคโครในเกมจนอยากขับของจริงอะตอนเนี้ย
ก่อน
<laughs> จ้างได้ครับผม จ้างขับแมคโครได้ <laughs>
น้อยเกมสายจก
แน่นอนครับจกจีด้วยนะครับหลักๆเลยจกจี
ใช่ไหม อะไรนะโอ้อันนี้
จกจีครับผม
โอ้เซนเซอร์เซนเซอร์เซนเซอร์เลยครับผม
กีฬาพี่กีฬากีฬาพี่โอ
อ๋อกีฬา
้
โอเค
พี่ไปคิดลึกอ่ะเอาไม่ไหวเลย
<laughs> พอเลยพอเลย
ใช่ไหมคิดลึกเกินนะครับผม
พอเลยมุกแบบนี้พอเลย
<laughs>
โอ้หลุมหลุมหลุม นี่เดี๋ยวเรามาถมตรงนี้ครับหลุมใหญ่อยู่เหมือนกันนะเนี่ยนะครับ
แล้วเดี๋ยวพี่เอารถหกล้อพี่มาจอดรอนะพี่แล้วพี่ขับรถไถรอ
ได้เลยเดี๋ยวพี่เทดินไว้ก่อน นี่เทรวดเร็วทันใจครับ
รถผมดินยังไม่เต็มเลยนี่มาใส่เยอะเกิน
อือหือ
ทำไมรถผมมันใส่ดินเยอะจังอะพี่ รถพี่ใส่นิดเดียวเอง
มันคนละโมเดลกันไง วิ่งลงเขานะเนี่ยนะครับ มีภูเขาให้วิ่งขึ้นอยู่
โอเค เต็มครับผม
โอ้เห็นแต่สีแดงๆอยู่บนภูเขาโน่นนะครับ
นู่นนู่นนู่นเห็นรถพี่ไหม ไหนวะ นู่นนู่นนู่นกำลังเลี้ยวมานู่นเออ
<laughs> ไปแล้วไปแล้ว วิ่งวิ่งขวานะวิ่งขวา
โอเคครับผม อ๋อไปครับ
ปื๊บปื๊บโอ้ยขึ้นเนิน
นี่รถพี่ไม้มาละ หน้างานเราวิ่งไม่ไกลไม่ไกลมากครับผม
พอได้วิ่งนะพอได้แบบ ทำรอบนะครับ
ใช่พี่ วิ่งทอยครับผม
อันนี้ขุด
เข้าบ้าน
คลองน้ำ
วิ่งตรงขึ้นไปเนาะทุกคนเนาะ
นี่ช่วงนี้เราไม่ได้ขับแมคโครนะครับ
เออ อ๋อพี่ลองคิดดู
เดี๋ยวว้าไปที่รถไถก่อน
เอ้ยแมปนี้
อะไรนี่ ทำอะไรนี่
แมปนี้เป็นแมป ผมชนรั้วบางฝุ่นเกี่ยวรั้วไม่ใช่ชนหรอก เฮ้ยแมปนี้เป็นแมปโคลนนะพี่ล้อหมุนแล้วโคลนสะบัดออกมา
ใช่เหรอ
ใช่ล้อหลัง
โอ้โหโอ้โห
ไปครับ
เทเลยเทเลยเดี๋ยวดันให้ นี่
จัดไปครับ รถไล่นี่พี่บ้าวรถไล่รถไล่
โอเกมไม่เบรกอะเกมเล่นถอยลงไปขนาดนั้น
อ๋อบางฝุ่นติด ผมเบรกไม่อยู่ บางฝุ่นติดอีกละ สะกิดหน้ารถผมทีพี่
ไม่มีโซ่นะครับไม่มีโซ่ดึง
เออ
ถอยกระแทกอย่างเดียว จึ๊ก
นั่นแหละพี่เอ้ยจับรถไม่ได้พี่ใส่ดีแล้วจับรถไม่ได้
โห นี่นี่โอ้โห
ขอบคุณครับมาละขึ้นละขึ้นละพี่
รถไถเหมือนจะแบบ แรงอยู่นะทุกคนนะ นี่ ขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้ว
<coughs> ไปครับ
เดี๋ยวดันรอก่อนดันพอเป็นพิธี นะครับ ดัน 2ทีก็เสร็จแล้วนี่
ถนนไม่แต่หลุมนะพี่ <laughs>
1ที 2ที3ที
ไปครับเราไปขึ้นดินกันต่อนะผม
<laughs> นี่ครับโอ้ยสุดยอดเลย หลุมเยอะจัดเลยอ่ะ
ใช่
จริงๆพี่ทำแต่หน้างานเทดินนะ น่าจะได้หลายคลิปอยู่แบบนี้
<laughs> ได้เยอะอยู่นะพี่เนาะ
<laughs> เออได้เยอะอยู่ได้เยอะอยู่ได้หลายคลิปอยู่
โอ้
โอ้ใครสนใจรถไถติดต่อได้นะครับรถไถหล่อๆเลยนี่
ใช่ครับผม
7610
โอ
2 เพลา
้
ฟอร์ดนะครับกินน้ำมันหน่อย โอเคเดี๋ยวเรากลับไปที่รถดำเราก่อน เฮ้ยวับมาที่รถเกี่ยวได้เฉยอ่ะ รถเกี่ยวอะไรนี่เข้าโมเดลนี้หรือเปล่านี่ไปแปลงทำรถเกี่ยวไทยนี่
ดินจะหมดแล้วพี่ ไม่รู้เหมือนกันนะผมแต่มันมีติดในแมปแล้วนะพี่
เหรอ โอ้เขากำลังตักใส่รถเรา จะทำไมรถเกมอยู่อย่างนี้ดิ ยกล้อหน้านี่
ดินผม มันเมื่อกี้ผมเทดินพลาดพี่เทลงตรงกลางพ้อดี
<laughs> โอ ย
เต็ม
ฮะ
รถพี่เต็มแล้ว
เต็มแล้วเหรอ
ใช่พี่ลองขึ้นไปดูพี่
อันนี้ อ๋อนี่คือรถเกมนี่หว่า
เออ
ไปเดี๋ยวเราไป เทก่อนแล้วกัน นะครับผม เดี๋ยวเราเต็มแล้ว
อ่า เราก็จะขุดเรื่อยๆอย่างเราเลยนะทุกคนนะ
ไปทางนี้ได้ไหมนี่ ไม่ไปดีกว่า
กับแข่งของเราไปเรื่อยๆเลยนะทุกคน
เดี๋ยวลองไปทางนี้ดูนะครับเผื่อไปได้ สำรวจเส้นทางก่อน
ไม่ไปมั่วบ้านงานเส้นทางนะทุกคนนะ
สำรวจครับสำรวจ ทางขึ้นเขาอย่างเดียวเลย ในทางนี้ก็มาได้นี่
ตรงไปเหรอพี่
เฮ้ยมาได้อยู่ ฮะ
ตรงไปเหรอพี่
ไม่เลี้ยวมันจะมีซอยเลี้ยวก่อนจะถึงซอยที่เราออกมา นี่
ดินจะหมดแล้วนะพี่
ครับผม ชิบ
ไปครับรถเราก็ใส่เต็มแล้ว
โอ้เหลือๆพี่ว่านะดินเนี่ย
ซอยบนดอยนี่เหรอพี่ ตรงข้ามเลยใช่ไหม ไม่ใช่ต้องไปทางนี้ เออ
นี่ทางนี้ทางนี้นี่ <laughs> ใกล้กว่าทางนี้ใกล้กว่า โอ้มาแล้วหัวแดงๆ
ซอยนี้ วับ
ชวาบโอ้ลัดเลยอ่ะดูดิ
<laughs> โอ้ยเราจะไปอ้อมทำไม
ตายแล้วไม่สมจริงเลยนี่
โอ้ช่องน้อยเกมนี่สมจริงที่สุดแล้วครับ
สมจริง
<laughs>
โอ้
นี่ครับผมเจอแล้ว ที่เทดินของเรา รถหล่อผมรถหล่อ พอละ เดี๋ยวมันจะร่วง
โอเค นี่ครับ ถ้าเรามีจอยนี่เราขับเองเลยนะนี่
ดอกมาแล้วก็ใส่ไปเทกลางหน่อยครับผม
เสียดายจอยเราแบบใช้งานไม่ได้
เฮ้
<laughs> อู้ลายสวยๆเลยได้นี่ทุกคน
ฟังคุณสื่อจริงเลยอ่ะ
หล่อจัด โอ้ถ้าได้กันชนนั้นมาใส่นะแบบ จ้าบเลยอ่ะ
จัดไปครับ ค่าทำ30 บาท
โอ้ ก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งนะครับผม
<laughs> กินก๋วยเตี๋ ยวชามหนึ่งในซอยผมนี่
<laughs>
อันนี้ยังธรรมดานี่พี่พิเศษ 40พิเศษ40ครับผม
ถูกแท้
อร่อยด้วยพี่อร่อยด้วย
มาเดี๋ยวพี่เอามาอีกเที่ยวหนึ่งก็น่าจะอันนี้แหละ
เหมือนกันครับผมเดี๋ยวอีกสักเที่ยวหนึ่งตอนนี้12
ของเกมมาเทนี่ก็เต็มพอดีนี่อีกสองรถเต็มพอดีนี่ เที่ยวหนึ่งคนละเที่ยว
โอเคครับ จัดไปครับผม
เดี๋ยวพี่ดันฝั่งนี้กบมาก่อน นี่โอ้โหรถไถเราก็แบบ แรงไม่มีนะตอนนี้
เออ
ฟังฟัง
ดินจะหมดอะพี่
ไม่หมดโอ้กองข้างหลังเกมยังเอเล่เลย
ไม่รถมันจะลงน้ำแล้วไงพี่
อ๋อเกมต้องขยับอะดิ <laughs>
อ่า เรานี่ก็เซียนเอาเรื่องนะนี่
โอ้ยหัวทิ่ม เป็นหลุมนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไร
รถพี่ไม้ก็จะเต็มแล้วนะทุกคนนะ
เหมือนแบบหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งนะแบบ
ใช่พี่
อย่างเงี้ย เรากลับไปที่รถเราก่อน เต็มแล้วบอก
เต็มแล้วพี่
ไปครับผมนี่ พวงมาลัยเราเก่ามากเลย พวงมาลัยของอะไรไม่รู้นี่เอามาใส่นี่ รถประกอบ
รถประกอบอู่เอ้ย
ใช่ประกอบอู่
อู่เขายังให้พวงมาลัยตรงรุ่นอยู่นะพี่
ประกอบใหม่ <laughs> ขนาดอู่ยังให้พวงมาลัยตรงรุ่นใช่ไหม
<laughs> ใช่
<laughs> เฮ้ยของพี่ก็ตรงแต่ว่ามันเป็นตรงกับของรุ่นไหนก็ไม่รู้นี่
<laughs> ตรงกันข้าม
เออ
<laughs> นี่ขยับแมคโครก่อน เอ้ดินหมดนะทุกคนนะ แล้วเราก็ลืมคิดไง ไม่ขุดข้างในแต่แรกไงไม่ทำทางให้มันขุดข้างในแต่แรกไง
โอ้ขุดจนเสร็จแล้วอ่ะโอ้โหเพิ่งนึกได้
ดินไม่หมดคิดไม่ได้ไงพี่ <laughs>
<laughs> ทีเดี๋ยวเกมมาอีกรถหนึ่งอู้พอดีเลย เนี่ยมาเจาะ รถเกมเทเยอะอยู่แล้ว
ได้ครับผม
นี่ โอเค เดี๋ยวเราดันรอโอ้โหมองไปนู่นน่ะยังเห็นอยู่เลยอ่ะ เดี๋ยวลองปรับ FOV ไปใกล้ๆดูสัก FOV 1ดู อุ้ย โหมองไปถึงไหนไม่รู้โอ้เกม <laughs> พี่ปรับ FOV 1นี่เห็นเกมกำลังตักเลยอ่ะแบบชัดเจนอ่ะ เนี่ยเห็นเลยนี่
FOV 1แล้วพี่
เออเดี๋ยวเกมลองปรับมาที่พี่ดิ
เออเดี๋ยวเราเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วเต็มละ
เดี๋ยวพี่เห็นหัวเกมกำลังวิ่งขึ้นรถเดี๋ยวยืนข้างรถ
นู่นนู่นนู่น เดี๋ยวแป๊บนึงพี่เดี๋ยวผมตั้ง
เออ
หนึ่ง
<laughs>
พี่ไม้อยู่ตรงไหนนะพี่โอ้หันหน้าหาไอ้
เหมือนกล้อง
ผมหาพี่ไม่เจอ
เหมือนกล้องส่องทางไกลเลยว่ะ
ผ่านหน้าไปทางไหนนี่
ฝั่งซ้าย
อ๋อทางนี้ทางนี้
เนี่ย เจออยู่นี่เจออยู่
เอ้ยเนินนี่ ผมเนินนี่ ไม่อยู่ตรงไหนอ่ะผมหาไม่เจอ
0.5ดู โอ้ยนี่เห็นชัดแจ๋ว
พี่ไม่อยู่ตรงไหนนะ
แกไม่เห็นจริงเหรอ
หน้า หน้างานเราอยู่ตรงไหนอะพี่ผมหาไม่เจอ
หารถไถหารถพี่ดิ
อ๋อนู่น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 เจอแล้วเจอแล้วเดี๋ยวเราFOV ไปดูพี่ไม้ไหนทุกคนพี่ไม้เป็นคนเริ่มคอนเทนต์นี้นะครับผม
อะไร
เออ
แต่ว่ามันวับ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 อะไรก็ไม่รู้นี่เหมือนภาพมันไม่ชัดอะโหลดไม่ชัด
รถไถอยู่ไหนวะ
สงสัยคอมเรากากเกินไปว่ะ พอละ
หาตรงไหนไม่เจอพี่โอ้
แล้วยังหาไม่เจอก็
แป๊บนึงนะ รถไม่ผมอ๋อผมไปส่องนู่นขอบเขานู่นจริงๆมันต้องอยู่ล่าง
เออ
นี่ไงเขาเจอละเลยพี่ไม้อยู่ตรงนี้ นู่นนู่นเขาขับรถไถนู่น
มามามาอีกรถหนึ่ง
ไปไป
อีกรถหนึ่งพอดี
โอ้โห16 นาทีแล้วเนี่ย
เนี่ยอีกรถหนึ่งพอดีเนี่ย
ไปดีกว่าทุกคน
อืม
เรารถหนักจัด
ชืบโอ้โห ชี้เรียบร้อย สุดจัด โอ้ เมกาแดง เมกาแดงน้อย
ไปครับ
โอ้รถไถทำไม โอ้ยอะไรวะนี่
โอ
โอ้ดอกยางรถไถแบบมันสวยดีว่ะ
้
แต่ว่าต้องลง texture ด้วยนะ
<laughs>
มี texture อยู่
ไม่ไหวเลยพี่โอไม่ไหวเลย ตรงนี้ใช่ไหมพี่ตรงหลุมนี้ใช่ไหม
นี่สวยจริงรถไถนี่
ร่วง
ขายดีสุดแล้วในช่องนี้ ในร้านพี่ดิ
ขายง่ายขายไว
<laughs> หมวกนี้ก็แบบเอาไปแก้ใหม่ เนียน เนียนทุกอย่างไฟก็ครบโอ้โห นี่
โอเค
สติกเกอร์นี่ก็แบบทำเองครับผม โอ้เทอย่างเยอะว่ะรถ
รถผมนี่คือกองใหญ่ครับผม
ชืบโอ้โหผมเสร็จพอดีเนี่ย อือหืออือหือ ชืบ
สวยๆเลยครับมุมนี้
ชืบโอเคโอ้โห
โอ้รถไถก็ไถเลย รอดูรถไถฟอร์ดไถกันนะทุกคนนะ
ใกล้เสร็จแล้ว ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วนี่
<laughs> หน้าร่วงหน้าร่วง
อ่ะ โอเคประมาณนี้นะครับผม นี่ก็ถมเสร็จเรียบร้อยหลุมใหญ่นะครับ วิ่งกันประมาณ 2-3 เที่ยวนะประมาณ6รถ
ใช่พี่
กว่าๆนี่ครับโอเคใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์ให้ด้วยแล้วกันวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ